เมื่อไหร่ที่การเห่าหมายถึงความเครียดและความตื่นเต้น สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสำคัญที่หลายคนสงสัยกันนะคะว่าเสียงเห่าของน้องหมาเมื่อไหร่ที่หมายถึงความเครียดและเมื่อไหร่ที่เป็นความตื่นเต้น เพราะการรู้จักฟังเสียงสัตว์เลี้ยงจะช่วยให้ดูแลได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ต้องฝากไว้ที่ Pet Hotel ค่ะ เสียงเห่าเพราะความตื่นเต้นจะฟังดูแบบนี้ค่ะ เสียงสูง แหลม มีจังหวะสั้นๆ รวดเร็ว น้องจะกระดิกหาง เดินไปมา แสดงท่าทางเล่น มักเกิดขึ้นตอนเจ้าของกลับบ้านหรือได้เจอเพื่อนค่ะ แต่เสียงเห่าเพราะความเครียดจะแตกต่างกันนะคะ เสียงต่ำ ยาวนาน มีจังหวะช้า บางทีฟังดูเศร้า น้องจะหางตก เดินไปมาวนเวียน หรือซุกซ่อนตัว มักจะเกิดขึ้นเวลาอยู่คนเดียว หรือเจอสิ่งแปลกใหม่ การฟังเสียงสัตว์เลี้ยงให้เข้าใจไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใส่ใจและสังเกต เพราะสัตว์เลี้ยงไม่สามารถบอกเราด้วยคำพูดได้ เสียงเห่าจึงเป็นภาษาที่เราควรเรียนรู้ค่ะ เมื่อคุณเข้าใจมากขึ้น คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรปลอบโยน เมื่อไหร่ที่ควรเล่นด้วย และที่สำคัญเมื่อไหร่ที่สัตว์เลี้ยงต้องการความช่วยเหลือ เพราะน้องคือครอบครัว และครอบครัวสมควรได้รับความเข้าใจที่ดีที่สุดค่ะ